อ่าสวัสดีครับ วันนี้น้องปาร์คเกอร์มากินไอศครีมที่สเวนเซ่น สาขา โลตัสบางกรวย โอ้โห ของโปรด ถ้าวันนี้ไม่มาชักดิ้นชักนองงอแน่นอน
ฝากเลยนะครับ
อร่อยไหมครับ บอกกัน อื้อหือน่ากินจริงๆเลย ไอศครีมรสสตรอเบอรี่ เดี๋ยวแย่งกินสตรอเบอรี่ให้หมดเลยนะ เอาไหม อื้อหืออร่อยจริงๆเลย สำหรับวันนี้ปาร์คเกอร์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดสับตะไคร้ต้นหอมผักชีไว้ต้มยำด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ยิ้มด้วยยิ้ม